สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชม ชุดรับเออชุดอาหารนะครับ ไม้มะค่าเป็นโต๊ะกลมไม้มะค่านะครับ เดี๋ยวจะพามาดูครับผมตามมาดูเลยครับ เป็นโต๊ะกลมไม้แผ่นเดียวเลยนะครับ เอ๊ะตัวนี้ขนาด ขนาด แต่ตัวเนี้ยมันจะนั่งได้ถึงหกที่นั่งนะครับ แต่อันนี้ผมใส่เก้าอี้ไว้ห้าที่นั่งนะครับ ขนาดเมตรสี่สิบนะครับผม ตัวนี้จะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่เมตรสี่สิบนะครับ ดูความหนาของเขาหน่อยครับ ความหนานะครับผม ความหนาจะอยู่ที่สองนิ้วนะครับ นี่เป็นไม้แผ่นเดียวเลยครับ สวยงามครับผม แล้วดูขาหน่อยครับขาเนี่ย ขากึ่งใหญ่ นี่ เป็นเป็นไม้มะค่าทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นไม้มะค่าทั้งหมดเลยนี่ ตามขาตามอะไรเงี้ยเป็นไม้มะค่าหมดเลยครับ ตัวนี้จะเป็นงานเก่านะครับ ไม่มีไม้อื่นปนเลย แต่เป็นมะค่าล้วนๆเลยครับผม ของแท้เลยครับ อันนี้เราจะ นี่ ตัวนี้เราจะขายกันอยู่ที่ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท พร้อมกับเก้าอี้ห้าที่นั่งครับห้าตัว เก้าอี้นี่ก็จะเป็นไม้มะค่านะครับผม นี่เก้าอี้ไม้มะค่า นี่ก็มะค่าแท้ๆเลยครับ ดูดูที่ลายไม้ได้เลยครับนี่ สวยๆเลยครับผม แล้วหายากมากครับผม ไม้พวกนี้หมดแล้วหมดเลยครับผม อย่างมะค่าเนี่ย ตัวเนี้ยถ้าเป็นลายๆอย่างนี้ อย่างแผ่นเนี่ยอย่างน้อยต้องมีสองสามร้อยปีอะครับ ถึงจะต้นใหญ่ขนาดนี้ แล้วอันนี้มีแต่แก่นนะครับ ตรงนี้กระพี้ไม่มีหน่อย ไม่มีกระพี้เลยนะครับ ดูได้เลยครับผม ลายสวยๆครับผมลายสวยๆ แต่ซื้อไปอีกอย่างเงี้ยนะ ทนแดดทนฝนโดนอะไรก็โดนได้ครับ ต่อให้อีกเป็นร้อยปีก็ยังอยู่กับเรานะครับ สามารถ สามารถส่งมอบเป็นมรดกตกทอดให้แก่รุ่นลูกรุ่นหลานได้เลยครับผม ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลย ซื้อไปในราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทต่อไปนะครับ อีกสิบปี ยี่สิบปี ยังไงก็ราคาสูงกว่านี้แน่นอนครับผม นี่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็นี่ผมจะพามาดูตัวนี้ ดูคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ดูคร่าวๆ ตัวนี้จะเป็นไม้มะค่าแผ่นเดียวเหมือนกันครับผม ตัวใหญ่มาก ผมก็เพิ่งเคยเห็นโต๊ะอาหารที่มันหน้ากว้างขนาดนี้เหมือนกันนะครับ ที่ว่ามันเป็น ยาวเมตรสามสิบอะครับ ปกติโต๊ะอาหารส่วนใหญ่ถ้าไซส์สองเมตรเนี่ย มันจะใหญ่อยู่ประมาณแค่ เมตรหนึ่งถึงเมตรสิบแค่นั้นแหละ แต่เมตรสามสิบนี่จะไม่ค่อยเห็นนะครับ อันนี้กว้างเมตรสามสิบนะครับผม ตัวนี้กว้างเมตรสามสิบ ดูได้ครับ เมตรสามสิบแล้วดูลายไม้หน่อย ไม้เก่าๆเลยนี่ ความยาวก็อยู่ที่สองเมตรสิบครับผม ความยาวสองเมตรสิบ อันนี้ความหนานะครับ ความหนา ความหนาสองนิ้วเหมือนกันครับผมสองนิ้ว ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เก้าอี้แปดที่นั่งนะครับ นี่แข็งแรงแน่นอน ลองดูได้ครับผม ซื้อไปทีก็ใช้ได้เป็นสิบสิบปีครับไม่ต้องห่วง เป็นมรดกได้อย่างนี้ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับชุดนี้ไม้มะค่าครับผม สี่หมื่นเก้าพัน บาท สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เก้าอี้ห้าตัวนะครับห้าที่นั่งครับ ฝากไว้ด้วยยังไงก็ขอขอบคุณครับผมสวัสดีครับ